มาเข้าครัวกับสาวนิดอีกแล้วจ้า ผัดผักด้วยจ้ะ มีทั้งกุ้งแห้งกุ้งสดนะคะ ผัดคะน้าใส่บรอกโคลี ผัดกุ้งให้สุกก่อน เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะ ใส่ซอส ใส่น้ำตาลนิดนึง กุ้งตัวใหญ่นะคะ ใส่สี่ห้าตัวพอ ต้องเผ็ดหลาย กุ้งแห้ง กุ้งสดเด้อ กุ้งสุกแล้วผักของเราลงไปเลย เมนูง่ายๆ คือกันเด้อจ้ะ เมนูง่ายๆ สไตล์สาวนิด เอา แป๊บนึงเด้อจ้ะ น้ำตาลนิดหน่อย นิดหน่อยอีหลีเด้อ ว่าชอบนะจ๊ะ แล้วก็เต้าเจี้ยวนิดหน่อย น้ำมันหอยก็นิดหน่อย อย่างละนิดอย่างละหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าไม่กินรสเค็มเนาะ บรอกโคลี อันสาวนิดใส่ช่องฟรีซไว้เด้อค่ะ มันก็เลยเป็นสีแบบนี้ เหมือนจะช้ำๆ เนาะจ้ะ แต่บ่ช้ำเด้อ เพราะว่าถ้าเราไว้ข้างนอกจะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะ ถ้ากินไม่ทัน ก็เลยเอาใส่ช่องฟรีซ ฟรีซ เร่งไฟขึ้นจ้า ผักกรอบๆ ได้หยังกินข้าวกันเนาะจ้ะ มากินข้าวนำสาวนิดเด้อ เมนูง่ายๆ ผัดผักนะจ๊ะ แล้วก็สิอุ่นแกงขี้เหล็กแกงไว้เมื่อวานนะคะ สองอย่าง พอสำหรับมื้อหนึ่ง ดังก้องแดงก้องแดงดีแท้ ยายมองกันนะ นี่ค่ะ ผัดบรอกโคลีกับคะน้าใส่กันเด้อ น่ากินไหมคะทุกคน กุ้งก็สองอย่าง กุ้งแห้งกุ้งสดนะคะ แถวบ้านสาวนิดกุ้งแห้งขายถูกเด้อ กุ้งแห้งอร่อย แล้วก็ถูกด้วย มีขายแถวบางทรายนะคะเนี่ย เห็นไหม อร่อยหอม ก็เร่งไฟขึ้นนิดนึงจ้า แซ่บค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ชิมเบิ่ง ลืม เหยาะไปหน่อยนึงจ้า หอม แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วจ้า เมนูง่ายๆ นะจ๊ะ ผัดผัก ของดีมีประโยชน์ ผักผัดให้สุกหน่อยนึงนะจ๊ะ เพราะว่าสาวนิดฟันแตกที่ว่าอันเคี้ยวผักสดบ่ค่อยได้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องผัดผักให้สุกๆ หน่อย ปกติจะมักผัดแค่ให้ผักสลด ให้ผักกรอบๆ นะจ๊ะ แต่อันนี้จะผัดให้สุก ผัดให้สุกเลย แป๊บนึง เสร็จแล้วจ้า เนี่ย ได้ที่แล้ว หอมฉุยเลย เสร็จแล้วจ้า เมนูคะน้าผัดกุ้งสด กุ้งแห้ง กุ้งสองอย่างแล้วจ้ะ มีทั้งคะน้าทั้งบรอกโคลี แซ่บๆ หอมๆ จ้ะ ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวนิดหน่อยนะจ้า ถ้าถูกใจก็กดกระดิ่ง และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ